สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวน ครับก็เมื่อกี้ระบายอากาศนะระบายอากาศเห็ด เพิ่งเพิ่งจะมาปิดนะก็เปิด เปิดประมาณพักใหญ่ๆอ่ะ ก็เพิ่งเดินมาปิด ก็นึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้เราทำปาล์มโปะกันยังไม่ได้รดน้ำนะเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นทลายอ่าอันนี้เป็นเพิ่งระบายอากาศไปเมื่อสักครู่นี้นะก็เริ่มจับเม็ดแล้วนะ ขาวๆก็คือเห็ดนะเริ่มจับเม็ด อันนี้เป็นทลายปาล์มโปะนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะ เอา ทลายปาล์มมาโปะ อ่าหลังที่น่าจะเป็น สิบสอง สิบสามอะไรทางนู้นนะเดี๋ยวพาไปดูนะ ก็ก่อนที่เราจะทำปาล์มโปะเนี่ย ต้องรดน้ำนะรดน้ำ รดน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ เพราะว่าช่วงนี้ ทลายปาล์มถ้าเราเอาไว้นานนะมันก็จะแห้งนะ อันนี้เป็นทลายปาล์ม ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเป็นทลายปาล์มใหม่เลยที่เราเอาเข้ามายังไม่ได้โปะนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำปาล์มโปะกัน แต่ว่าทลายปาล์มมันค่อนข้างจะแห้งนะเราก็เลยรดน้ำนะ ถ้า ถ้าเราไม่รดน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนอ่ะ เดี๋ยวเวลาเรานำทลายปาล์มมาโปะ เราก็จะรดน้ำเยอะมาก ถึง ถึงเรารดมากเท่าไหร่ก็จะไม่ค่อยซึมนะมันก็จะไม่ค่อยซึมนะเพราะว่าทลายปาล์มเดี๋ยวเรานำมาโปะมันจะหนาแล้ว มันจะหนา นี่เรารดน้ำทิ้งไปก่อนหนึ่งคืน แล้วก็ ปิดประตูทิ้งไว้นะกันลมกกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็นำทลายปาล์มมาโปะ แล้วเราก็จะรดน้ำอีกทีหนึ่ง หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมก็คือว่า หลังจากที่เรา นำทลายปาล์มมาโปะแล้ว ก็รดน้ำอีกหนึ่งครั้งหว่านอาหาร แล้วก็ อบฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็หว่านหว่านเชื้อก็เหมือนเดิมนะเหมือน เหมือนที่เราทำทลายปาล์มใหม่นี่แหละ แต่ว่าเราทำทลายปาล์มโปะ ก็ต้องรดน้ำก่อนนะพูดง่ายๆคือเดี๋ยวเรา ไม่ถึงเดี๋ยวมันรดน้ำแล้วไม่ถึงอ่ะไม่ถึงน้ำนะ ก็ต้องรดก่อนล่วงหน้าไปก่อนเลย ปาล์มก็จะได้ความชื้น ความชื้นในปาล์มก็จะได้ดีนะเวลาเราอบอ่ะ เวลาเราอบอ่ะมันก็จะถึงดีนะความร้อนมันก็จะเข้านะถ้าแห้งๆนะมันเวลาอบไม่ค่อยถึงนะ มันพูดง่ายๆคือถ้ามันแห้งๆอ่ะอบไม่สุกนั่นเองนะ พูดง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆคืออบไม่สุกนะ แต่ถ้าว่าทลายปาล์มความชื้นมันดีมันเปียกอยู่เนี่ยเวลาเราอบเนี่ย มันก็จะทั่วถึงดีมันก็จะสุกดีนะ ส่วนมากก็ ลังๆหนึ่งก็จะเอาไว้ เกือบเกือบเดือนนะ ก็ยังมีดอกอยู่เรื่อยๆก็คือปะปลายก็ได้น้อยแล้วแหละ ก็ที่เอาไว้นานไม่ใช่อะไรหรอกที่บอกว่าไว้เกือบเดือนบางทีเห็ดมันก็อาจจะหมดไปสัก ช่วงสักยี่สิบวัน ยี่สิบวันแรกๆอะไรเงี้ยก็คือชุด สามชุดสามชุดสี่อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็คือหมดแล้ว ละชุดหลังๆก็คือน้อยแล้วชุดสามชุดสี่อะไรเนี่ยมันก็จะแรงแค่ชุดหนึ่งชุดสองนะเห็ดนะ แต่ทีนี้ว่าโรงเรือนเรามันเยอะ โรงเรือนเรามันเยอะ แล้ว เวลาเราแช่ เราก็แช่ได้ทีละสองหลังใช่ไหมล่ะทีนี้โรงเรือนเรามันเยอะเงี้ยมันก็เหมือนต้องรอกัน ก็บวกลบก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินเดือน หลังๆหนึ่ง ก็จะเข้าเป็น step step ละสองหลัง อ่าเดี๋ยวเข้า คู่ที่เห็นเนี่ยเสร็จก็จะมาเป็นคู่นี้เนี่ยมันก็จะเข้าเป็น step คือตู้นี้ก็รอแล้วเนี่ยคือตู้นี้เปิดทิ้งแล้วนะ อันนี้เป็นปาล์มโปะไปแล้วคือขนทิ้งนะหลังนี้คือเป็นปาล์มโปะขนทิ้ง อันนี้เป็นปาล์มโปะแล้วขนทิ้งแล้ว รอแล้ว เดี๋ยวเวลาเราเข้าหลัง ที่เราฉีดน้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ยเข้าเสร็จอบเสร็จโรยเชื้อเสร็จอะไรก็ ทำตามขั้นตอนไปนะก็คือ เราก็จะมาเล่นหลังนี้ละหลังนี้ก็คือขนทิ้งแล้วขนทิ้งเพื่อรอเพื่อรอเอาเข้าใหม่ พร้อมกับแช่เลย หลังนี้ก็อยู่อีกสัก อีกประมาณ แปดวันถึงเก้า แปดวันถึงสิบวันนะกว่าจะได้เข้าอีกทีนะนี่ขนาดทิ้งแล้วนะมันก็เลยช้านะอย่างที่บอกว่า อ่าบ่อเรามันเข้ามันมันทำได้ทีมันแช่ได้ทีแล้วสองหลัง ทีนี้ไอ้หลังที่มันหมดดอกก่อนเนี่ยมันก็จะรอนานแล้วอย่างหลังนี้มันคือมันหมดดอกแล้วเนี่ยก็คือเปิดทิ้งไป ก็ไม่เป็นไรนะก็คือเปิดทิ้งเพื่อให้ทลายปาล์มแห้ง เพื่อที่จะ เอาทลายปาล์มเนี่ยไปทำเชื้อเพลิงต่อไปนะ ส่วนหลังนี้เราก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าเป็นทลายปาล์มใหม่เดี๋ยวเราต้องนำเข้ามาโปะนะถ้าเราเปิดเดี๋ยวจะแห้งกันใหญ่เราก็จะปิดทิ้งไว้อย่างนี้หลังนู้น ก็ปล่อยให้มันแห้งไปเพื่อที่จะทำเป็นเชื้อเพลิงนะ ก็เห็ดก็มีเก็บทุกวันนะจะน้อยจะมากก็ต้องมีทุกวันนะเพราะว่ามันมันทำเป็นสเต็ปนะ อย่าง อ่าตอนที่เก็บดอกอยู่ตอนนี้ก็คือหลังที่ติดบ้านอยู่อีกล็อกหนึ่งนะไม่ใช่ล็อกนี้นะอยู่อีกล็อกนึง นู่นล็อกเลยไปนู่นคือคือเก็บดอกอยู่ จังหวะที่เราเก็บดอกอยู่เราก็เปิดอากาศสองหลัง ที่ที่ให้ดูเนี่ยก็คือ กำลังจะเป็นเม็ดเนี่ยเดี๋ยวไอ้ล็อกติดบ้านหมดก็คือเราก็มาเก็บสองหลังนี้ อีกสัก ประมาณสี่วันสี่สี่วัน สามสี่วันก็จะมาเปิดเปิดอากาศสองหลังนี้ อันนี้ก็คือหว่านเชื้อไปแล้ว อยู่ในขั้นตอนการบ่มเชื้อเลี้ยงเส้นใหญ่เดี๋ยวก็มาเปิดอากาศกันอีกสัก สามวันนะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือตามเป็นสเต็ป ก็คือทำอาทิตย์ละพูดง่ายๆคือทำอาทิตย์อาทิตย์ละสองหลัง เราจะมีเก็บตลอดนะ ก็คืออาต้องทำขนาดไหนถึงจะพอ อาอยู่ประมาณสักแปดหลังนะถึงจะสวยงามนะแปดหลังก็คือทำอาทิตย์ละสองหลังก็ครบเดือนนึงพอดีนะ อาทิตย์เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ก็อาทิตย์ละสองหลังก็คือครบเดือนก็วนกลับมาหลังแรกเหมือนเดิม แต่อันนี้มันเกินนะ อันนี้มันเกินโรงเรือนมันเกิน โรงเรือนมันเกินมันก็เลยเข้าช้า พูดง่ายๆคือเข้าช้า อันนี้หลังจากที่ขนเสร็จก็หว่านปูนขาว แต่ต้องเอาเข้าเข้าพร้อมกับหลังที่รดน้ำเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เป็น คนเข้าใหม่ กับไอ้หลังที่รดน้ำเมื่อกี้ก็คือเป็นทลายปาล์มโปะเราจะเอาเข้า อ่าเราจะเป็นทลายปาล์มใหม่หนึ่งหลังทลายปาล์มโปะหนึ่งหลังเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อไม่ให้เราแบบอ่าเหนื่อยมากเพื่อให้เราเสร็จไวอะไรเงี้ย ถามว่าเราทำเป็นใหม่สองหลังได้ไหมได้แล้วก็เดี๋ยวพองดหน้าโปะทั้งคู่ได้ไหมได้เลยได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราก็ อ่าอาศัยว่าไม่ไม่ค่อยเหนื่อยมากก็คือหลังนี้ก็คือทลายปาล์มใหม่ อีกหลังหนึ่งก็คือโปะโปะมันก็แป๊บเดียว มันก็ไม่เหนื่อยมากนะ แต่ถ้าเรามีคนมีแรงงาน ก็ได้อยู่นะทำใหม่ไปเลยนะสองหลัง งวดหน้าก็สบายสบายก็คือโปะ อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดกลางนะสี่คูณเจ็ด ก็เป็นธุรกิจ เป็นงานในครอบครัวนะเป็นธุรกิจในครอบครัวซึ่งไม่ได้จ้างแรงงานเลยนะไม่ได้จ้างแรงงานข้างนอกเลย เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันหลังไม่ได้ใหญ่มากนะสี่คูณเจ็ด ก็อยู่ ก็อยู่ประมาณ แปดโมงเช้าอ่ะถ้าเริ่มงานทำนะเริ่มงานแปด แปดโมงเก้าโมง สิบโมงประมาณประมาณสามชั่วโมงนะ ถ้าถ้าเริ่มงานแปดโมงก็ประมาณสิบโมงนะถึงจะเสร็จนะ ก็สบายสบายนะ ไม่ไม่ไม่ถือว่าหนักและก็ไม่ถือว่านานเกินไปนะ แต่ถ้ามีแรงงานหรือว่า สะดวกในการเอาเข้าออกก็คือหลังใหญ่ก็ได้นะหลังใหญ่ก็ได้ เอาที่เราสะดวกนะเอาความสะดวกเป็นหลักนะ เราสะดวกแบบนี้ก็อ่ามันสบายดี บางคนว่าเออหลังเล็กก็ได้น้อยดิ ก็มันก็ตามสภาพนะของโรงเรือน หลังเล็กก็ได้น้อยแต่ว่ามันก็สบายตอนที่เราทำนะ ก็ขนทิ้งแล้วก็ หว่านปูนขาว ถ้ามีน้ำยาล้างโรงเรือนก็ฉีดได้นะ น้ำ น้ำยาล้างโรงเรือนก็มีนะ ทุกวันนี้ก็มี มีอยู่นะ มีจำหน่ายอยู่ที่ ที่เราก็มีนะ หรือทั่วๆไปก็มีนะ น้ำยาล้างโรงเรือน คนเสร็จเราก็ฉีดน้ำยาล้างโรงเรือน แล้วก็หว่านปูนขาวทิ้งเลยรอ ก็เป็นอันเรารดน้ำเสร็จแล้วนะ เพื่อที่จะรอทำการโปะพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราก็ปิดเลย ก็การโปะ การโปะก็ให้ดูอากาศเป็นหลักนะ ถ้าอากาศร้อนมากก็ไม่จำเป็นต้องโปะหนา โปะเยอะมาก ถ้าอากาศ อ่า อย่างทาง ทางโซนทางภาคใต้หรืออะไรเนี่ย ที่ว่ามันฝนมันตกชุกตกบ่อยๆ ก็อาจจะต้องโปะหนาหน่อยนะ แต่ถ้า โซนทาง แถบไหนที่ว่า ค่อนข้างไปทางร้อนนะ ก็ไม่ต้องโปะเยอะนะ ก็เดี๋ยวจะปิดประตูทิ้งเลย ก็ช่วงนี้ก็ มีงานงานก็ทำหลายหน้านะ ทำหลายหน้าเลย ไม่ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ แต่เห็ดอะ เห็ดมันทำอยู่แล้วนะ มันทำอาทิตย์ ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว งานเห็ดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เอาเข้าเอาออกคนทิ้ง เอาเข้าใหม่อบ ก็คืองานเห็ดมีตลอดแหละ ถ้า อ่า เพื่อนๆท่านใดที่ว่าติดตามใน Facebook ก็จะเห็นนะ เพราะส่วนมากก็จะลงใน Facebook ไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ก็จะลงใน Facebook นะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามก็มาพูดคุยเรื่องการทำปาล์มโปะนะ อ่า ถ้าความชื้นดีเห็ดก็มาดีแหละ อบถึงก็ความชื้นนี่ก็คือเป็นตัวสำคัญเลย อบ สุกดี เห็ดติดเม็ดดีก็หลายอย่างเลย ความชื้นเชื้อเส้นใยเดินดีวันหลังจากหว่านเชื้อนะ เส้นใยก็จะเดินดี ก็ฝาก ในเรื่องของความชื้นนะวันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ